นะครับก็มาถึง ประเด็น เพิ่มเติม อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเรื่องราวใน ที่ที่จริงมันก็ทำมานานแล้วนะครับ แต่ในช่วงหลังเนี่ย เริ่มนำมาใช้ในการวางแผนพัฒนามากขึ้นนะครับ วางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในประเทศเรามากขึ้น ก็คือการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่จริงชื่อเต็มก็คือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ เอส ดี จี G คือ Goal นะครับ เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับ เรามาดูหลักการก่อนนะฮะว่าทำไมต้องมีแบบนี้เกิดขึ้น ก็เนื่องจากเกิดปัญหาเศรษฐกิจและสังคมและความเหลื่อมล้ำอะไรขึ้นมามากมายในภาพรวมของโลกนะครับ ไม่ใช่มองแค่ประเทศนะ เป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องของโลกที่ทำร่วมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาวางหลักการว่าต่อไปเนี้ยทิศทางการพัฒนาเนี่ย จะเอายังไงกันดี นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการโดยย่อๆนะครับ โดยสรุปก็คือต้องการ นะฮะพัฒนาให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้มากนักนะครับ ส่งเสริมให้มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่รองรับการเติบโตในอนาคต ใช้ทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพและสร้างงานที่มีคุณค่า นะถึงจะเกิดความยั่งยืน ต่อไปในในอันนี้เขาก็จะมี หัวใจเรื่องของโลกร้อนเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยมีหลักของการพัฒนาโดยการอนุรักษ์ คือพัฒนาแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วย นะครับ เพราะว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันจะ มันจะทำให้เราอยู่อย่างยั่งยืนได้นั่นแหละนั่นเอง เพราะฉะนั้นพัฒนาเนี่ย ให้มีการรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงอยู่ในสภาพดีและยั่งยืน ช่วยลดการปล่อยสารพิษ ให้สนับสนุนให้มีการใช้พลังงานหมุนเวียน และการจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อไปด้านความเป็นธรรมของสังคม การพัฒนาอย่างยั่งยืนต้องให้ความสำคัญกับความเป็นธรรมและความเท่าเทียมทางสังคม โดยการสร้างโอกาสให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีนะครับ ลดความไม่เท่าเทียมในสังคมอ่ะนี่เป็นด้านสังคมด้านเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสังคม ต่อไปด้านบุคคล หรือชุมชนนะครับ ก็ส่งเสริมให้มีการมีส่วนร่วมในการวางแผนการตัดสินใจ ก็จะสังเกตดูว่าแผนพัฒนาในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแผนแบบ bottom up ก็คือ เอ่อเริ่มจากข้างล่าง bottom แปลว่าล่าง up แปลว่าขึ้นไปข้างบน แต่ก่อนมันเป็นลักษณะ top down top แปลว่าข้างบน down แปลว่าลงมา top down ลงมา แต่ตอนนี้เป็น bottom bottom ก็คือจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ข้างล่างก็คือชุมชนหรือประชาชน นะครับ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ก็เรื่องการจัดสรรทรัพยากร อันนี้หัวใจของทางเศรษฐศาสตร์เราเลยนะครับ จัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ให้เกิดการสิ้นเปลือง และก็ทำลายสภาพแวดล้อม นะก็คล้ายๆกับ ไอ้สิ่งแวดล้อมนะครับ แต่นี่จะเน้นมาเรื่องของทรัพยากร ซึ่งอาจจะ อาจจะ เป็นเรื่องทางเศรษฐกิจมากมากกว่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ แต่นี่คือทรัพยากรที่มาใช้เพื่อการผลิต ในการสนองความต้องการของคน เอาเอาเราโอเคนะครับ นี่คือหลักการ ซึ่งจะเห็นว่าในหลักการมันจะครอบคลุมทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องสังคม แล้วก็เรื่องคนชุมชน และตลอดจนการใช้ทรัพยากรของโลก นะนั่นคือหลักการในภาพรวม ของเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน นะ เขียนให้เต็มไว้เป้าหมาย การพัฒนาอย่างยั่งยืน นะครับ development โอ้ โอ้ อ่านะครับ หรือใช้ตัวย่อว่า ใช้ตัวย่อว่า เอส ดี จี แล้วก็มีตัว S ด้วย เพราะว่ามีหลายเป้า อ่า เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ เอ่อ เป็นยังไง เป็นกรอบการทำงานที่ดำเนินการจัดตั้งโดยสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น อ่า เป็นเป้าหมายพัฒนา เป็นเป้า เป็น เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโลกอย่างยั่งยืน ครอบคลุมทั้งหมด สิบเจ็ด เป้าหมายนะครับ สิบเจ็ด เป้าหมายเนาะ กำหนดมาตั้งแต่ปี หนึ่งห้า แล้วก็กะว่าให้บรรลุภายในปี สามสิบ โอ้ สิบห้า ปีเอง นะครับ เน้นเรื่องเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม ครับ ก็ครอบคลุมแล้วนะ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม อ่ะดูภาพหน่อยฮะ ภาพใหญ่ อ่า นี่นะครับ ก็เป็นภาพที่เผยแพร่เต็มอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะ ใช้แบบนี้ไปทั่วโลก อันนี้เอาฉบับภาษาไทยมา อ่ะมีประเด็นอะไรบ้างครับ หนึ่งก็คือเป้าหมายนะ เป้าหมาย สิบเจ็ด เป้าหมายนะครับ สิบเจ็ด เป้าหมายนะ เป็นเป้าหมายของโลกเห็นไหม The Global Goals นะครับ เอส ดี จี กำจัดความยากจน กำจัดความหิวโหย มีสุขภาพและความเป็นดี เป็นอยู่ที่ดี มีการศึกษาที่มีคุณภาพ ความเท่าเทียมทางเพศ น้ำสะอาดและสุขาภิบาล นะครับ บางอย่างเราก็มีบางอย่างเราไม่มีนะ นะฮะ ห้ากับหกนี่บ้านเราถือว่ามีคุณภาพอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ เอ่อ พลังงานสะอาดและจ่ายได้นะครับ งานที่มีคุณค่าเศรษฐกิจที่เติบโต อ่า เรื่องเศรษฐกิจนะครับ อุตสาหกรรม นวัตกรรม โครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาสิ่งเหล่านี้นะครับ ลดความเหลื่อมล้ำ ที่จริงปัญหาความเหลื่อมล้ำนี่มันเกิดขึ้นทั่วโลก นะครับ แก้ปัญหาเมืองและชุมชน ทำให้เมืองและชุมชนมีความยั่งยืน นะครับ การบริการผลิตและการบริโภคที่รับผิดชอบนะ ไม่ใช่แค่ผลิตหรือบริโภคเฉยๆ ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วย ครับ การรับมือกับ climate change นะฮะ ก็คือตอนนี้ที่โลกร้อนนั่นเอง นะครับ ระบบนิเวศทางทะเลและมหาสมุทร อ่า อันนี้ก็จะเกิดปัญหากันอยู่นะครับ ฟอกขาวบ้าง ปะการังฟอกขาว ปลาตายอะไรพวกนี้ นิเวศทางบก นะครับ เรื่องทางอากาศทางทะเลทางบก แล้วก็ เรื่องของสันติภาพ นะ สันติภาพและสถาบันที่เข้มแข็ง นะครับ และ สิบเจ็ด ก็คือเป้าหมายก็คือการเป็นหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา ก็คือร่วมมือกันนั่นเอง นะครับ ใน ในทุกๆภูมิภาคทุกๆประเทศ นี่คือภาพรวมของ สิบเจ็ด เป้าหมายการพัฒนา นะฮะ ของการพัฒนาอย่าง ยั่งยืน นะครับ ซึ่งใน สิบเจ็ด เป้าหมายการพัฒนานี้เนี่ยนะครับ อ่า ก็อาจจะ อาจจะแบ่งให้เป็น เป็น เป็นสี่กลุ่ม ใหญ่ๆแล้วกันนะครับ สี่กลุ่มนะฮะ กลุ่มแรกก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสังคม ด้านสังคม นะครับ ด้านสังคมอย่างเช่นกำจัดความยากจน กำจัดความหิวโหย ด้านสุขภาพ ด้านการศึกษา ด้านความเท่าเทียมทางเพศ แล้วก็ ความไม่เท่าเทียม อ่า นี่เป็นเรื่องของสังคม นะครับ ทางด้านสังคม ต่อ ต่อไปด้านเศรษฐกิจนะครับ ก็เรื่องของพลังงาน การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เรื่องอุตสาหกรรม นวัตกรรม โครงสร้างพื้นฐาน เรื่องการบริโภคและการผลิตอย่างยั่งยืน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเป้าหมายการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ นะครับ ต่อไปด้านสิ่งแวดล้อมและและเรื่องของทรัพยากรนะครับ การเข้าถึงน้ำนะฮะ เมืองและชุมชน เอ่อ ไอ้ climate change นะครับ อนุรักษ์น้ำทะเล อนุรักษ์บนบกนะ ที่แสดงให้เห็นเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มของ เอ่อ การสร้างสันติภาพ ความยุติธรรม สถาบันที่แข็งแกร่ง แล้วก็การเป็นหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น สิบเจ็ด ด้าน หรือถ้าแบ่งไปให้ให้เห็นภาพ เป็นกลุ่มเป็นก้อนก็อยู่ประมาณ สี่ กลุ่ม นะครับ ต่อไปนี้เวลาทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจก็จะ ก็จะมามอง มองพวกนี้เป็นตัวตั้งด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นความร่วมมือของทุกประเทศทั่วโลกที่จะมาทำสิ่งเหล่านี้ ซึ่งถ้าไม่ทำต่อไปก็อาจจะมีผลต่อ ต่อการ ติดต่อติดความร่วมมือการค้าขายกัน นะฮะเขาอาจจะถามว่าอ้าวแล้วคุณทำเป้าหมายนู่นเป้าหมายนี่หรือยังการผลิตมาขายฉันเนี่ย ได้ ดูแลเป้าหมายเรื่องสิ่งแวดล้อมไหมอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะอาจจะติดขัดในเรื่องของการค้าขายได้ในอนาคต ดังนั้นทุกประเทศก็เลยมีความมีการร่วมมือร่วมมือกันที่จะทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะครับ เอาละครับนี่คือ เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นโลกหรือเป็นทิศทางในอนาคตของ เอ่อการพัฒนา นะฮะ โอเคครับก็เป็นเนื้อหาเพิ่มเติมในสามส่วนนะครับ การพัฒนาเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียงและเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน นะครับ โอเคครับก็วันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ